อันนี้เป็นการ <laughs> พอดีพี่ตาจะต้องดูไพ่ทางแชร์นะคะ แล้วก็ต้อง ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งในการถ่าย เพราะถ่ายจาก iPad แล้วมันอัปโหลดยากมากนะคะ พี่ตาก็เลยต้องใช้กล้องวิดีโอตัวเดิมจากโทรศัพท์ ถ่าย ทีนี้พอจะต้องเปลี่ยนมุมถ่ายทำพี่ตาก็ต้องจัดมุมใหม่นะคะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอดีแล้ว เดี๋ยวพี่ตาลองถ่ายวิดีโอดูนะคะ ว่า เวลาเปิดแล้วภาพแสงอะไรจะพอดีไหม พี่ตาจะลองดูดวงของ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาลองดูดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ที่พี่ตาเขียนดวงรายวันนะคะ <coughs> พี่ตาก็จะมีวิธีการดูอย่างนี้นะคะ ว้าเจ้า นี่คือการถ่ายคลิปเอาจริงนะคะ Pinda โอเค โอเค ทำสมาธิก่อน ดวงของคนวันอาทิตย์ประจำวันที่ 18 ก็คือพรุ่งนี้นะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 3 ค่ะ ของคนวันอาทิตย์เนี่ย สำหรับพรุ่งนี้วันที่ 18 กรกฎาคมก็ถือว่าดวงดีมากนะคะ คนวันอาทิตย์ขึ้นในตำแหน่งของควีนของราชินีนะคะ พอตำแหน่งชีวิตของคนวันอาทิตย์เนี่ยขึ้นตำแหน่งของควีนเนี่ยก็จะส่งผลให้ พวกคุณเนี่ยมีความฉลาดเฉลียว มีบุคลิกลักษณะที่ดี มีพลังอำนาจที่ดีนะคะควีนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ถือไม้เท้าเนี่ยนะคะวันนี้พวกคุณจะคิดจะอ่านจะทำอะไรย่อมจะมีพลังอำนาจ ย่อมจะมีพลังของความสำเร็จที่ดี จะคิดจะอ่านจะทำอะไรก็จะมีความก้าวหน้านะคะ สัญลักษณ์ดอกทานตะวันเนี่ยก็จะให้ความหมายว่าวันนี้เนี่ยความคิดความอ่านของพวกคุณจะเฉียบคมเฉียบแหลมนะคะจะคิดจะอ่านจะทำอะไรก็จะดูฉลาดเฉลียว จะทำงานจะไปคุยกับลูกค้าจะเสนองานเนี่ยก็ผลลัพธ์ก็จะออกมาดีนะคะ อุปสรรคปัญหาก็คงจะมีบ้าง แต่ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ลักษณะของการแบกไม้เท้าเนี่ยนะคะ เพื่อนอาจจะเห็นว่าลักษณะของการแบกไม้เท้าเนี่ยมันจะดูหนักดูเหนื่อยใช่ไหมคะแต่ดูปลายทางของเขาสิคะเขาแบกไม้เท้าเพื่อเข้าไปสร้างปราสาทตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตีความได้ว่า พรุ่งนี้ของคนวันที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย จะเจอกับสถานการณ์ จะได้เจอกับสถานการณ์ที่จะมีเรื่องมีภาระมี สถานการณ์มีเหตุการณ์ที่โถมกระหน่ำเข้ามา แต่มันจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่เขาจะได้สร้างความสำเร็จของเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์พรุ่งนี้เตรียมแผนคืนนี้นอนให้เต็มอิ่มพรุ่งนี้คุณจะเจอกับภาระที่หนักหน่วงเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตไพ่ใบนี้พี่ตาชอบบอกกับน้องๆว่า มันเป็นสถานการณ์ที่ยิ่งเหนื่อยยิ่งดีนะยิ่งหนักยิ่งประสบความสำเร็จ เพราะเรากำลังจะเจอเรื่องที่ เหนื่อยหน่อยที่ลำบากหน่อย แต่ว่ามันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ไม้เท้าขึ้นอีก8ไม้ไพ่ใบนี้เพื่อนสังเกตดูสิคะ ไม้เท้าเนี่ยเขากำลังแตกกิ่งออกใบกำลังงอกงาม8เนี่ยคือสัญลักษณ์ของการขยายออกนะคะ เพราะฉะนั้นตีความได้ว่าพรุ่งนี้น่ะมันจะเป็นวันที่แบบจะมีการเพิ่มเติมจะมีการเพิ่มขึ้น จะมีความก้าวหน้าที่ขยายตัวออกไปเรื่อยๆของคนวันอาทิตย์นะคะ แม่หมอก็สรุปได้ว่าพรุ่งนี้วันที่ 18 กรกฎาคมคนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะดวงดีมากๆนะคะ แต่ถึงยังไงคุณก็ต้องรับมือกับสถานการณ์ที่จะมีงานหนัก จะมีภาระที่หนักหน่วง จะมีเรื่องราวอะไรที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้สร้างความยิ่งใหญ่ แต่คุณก็ต้องแบบทุ่มเทนะคะ แล้วอุปสรรคปัญหามันก็จะเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปค่ะ